โอเคตอนนี้นะครับพี่ก็มาถึงที่สตูแล้วนะในวันนี้นะครับวันแรกที่จะถ่ายคลิปนะครับผม ก็วันนี้มีคิวถ่าย3คลิปนะครับของเอวานั่นเองช่อง Sunflower Eva นะครับก็คือตอนนี้เป็น นักแสดงเต็มตัว <laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้เราไปดูดีกว่าว่าเบื้องหลังการทำงานนะครับของช่อง Sunflower Eva เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมมาตามเลยครับผม ก็กว่าจะแว้นมาถึงนะ
อะไรอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ อันนี้ไง
เฮ้ยทำไมวันนี้คุณหล่อจังเลยอะชาปี้
อ่ะ ก็มาถ่ายคลิปคุณผมก็ต้องหล่อสิครับ
โอ้ เขาบอกไว้เขาบอกว่าคลิปเอวาต้องหล่อกว่าคลิปเนทเพราะคลิปเนทต้องลุยคลิปเอวาไม่ต้องลุยผมหล่อได้
<laughs> โอเคตอนนี้ก็เอวามาถึง่แล้ว
นี มาถึงแล้วค่ะทุกคนวันนี้พาเอลล่ามาด้วย
วันนี้มาถ่ายคลิปน้องเอวาเอ ล่าน่ารักอีกแล้ว
อันนี้คือ vlog หนึ่งวันเหรอชีวิตพี่ชาร์ปทำงานโอ้บอกเลยว่าอันนี้
ใช่ใช่ใช่
real มากหนูยังไม่รู้พี่ชาร์ปถ่ายทุกคน
<laughs> แอบถ่ายอยู่ข้างกองถังขยะเมื่อกี้
อยู่ดีก็งงอะไรวะ เออ อยู่ดีก็งงอะไรพี่ชาร์ปต้องมาถ่ายหนูลงจากรถด้วยก็ลงอยู่ทุกวันนะคะ
โอเคนะก็จะมาดูชีวิตการทำงานหนึ่งวันข
เออว่าเป็นยังไงบ้าง
องพี่ในช่อง Sunflower Eva
โอ้ รอติดตามนะคะทุกคนว่าเป็นยังไงบ้าง
ที่บอก รอติดตาม ครับผม
ห้องแรกที่เอวาเข้าไปนะคะ ก็คือห้องเอวาของแล้วก็ห้องพี่เนทนะคะอ่ะเอลล่าเอลล่าเอลล่าให้พี่ชาร์ปรูปก่อนให้พี่ชาร์ปรูปก่อนรูปได้เขาจำคนในทีมได้ทุกคน
ได้
นี่นะคะ
โอเคเดี๋ยวพี่รอถ่ายคลิปอยู่ในห้อง
โอเคค่ะ
ครับ
เอ้าคุณเนทไม่อยู่นี่
นี่นะครับในห้องการทำงาน เสียงเป็นอะไร เสียงเป็นอะไร โอ้โหดูดิไวเลสต้องเยอะขนาดเนี้ย โอ้โหเหี้ยตัวเหี้ยเลย ตกใจ ไอ้ภูมิ
เลี้ยงมันไว้
นี่นะครับก็ทุกคนก็รอถ่ายคลิปนะครับ จะถ่ายคลิป ASMR เราก็ต้องเงียบนะครับผม
ฟ้อง PDPA
โอเคตอนนี้เราก็รอถ่ายอยู่นะครับผม
เข้าเว็บเลยตัวไม่กรอบเลย
ใช่
เขาก็ทำงานกันแบบ อันนี้มากเลย
มันเข้าทริกก็ได้
นี่เราก็อยู่กับโค้ชบอล
ไอ้ยิ้มอย่างเดียวไอ้
ไม่ใช่
บอลเฉย
บอลไม่ใช่โค้ชนายอยู่ฝั่งนู้นนะโค้ชนายอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
รีบเลยนะรีบ
ตัวมีคนเล่น มึงดูเหมือนกูมึง
นะครับระหว่างรอถ่าย
สวยจริง
เมซอนก็ไม่บอก
ๆเกมนี้ใช่ไหมพี่
This
ตัว demo แม่งมาปีกว่า
มันกล้าบอก I don't know
มันเพิ่งกลับมาเหรอ
มันกล้า say I don't know.
I don't understand.
I don't understand. You speak อะไรกัน
Thank you คุณเจดี
กี่โมงละ
Two
ได้ยัง
2 p.m.
คนเยอะขนาดนี้
จะเด็ดอันนี้ด้วยกันเสีย
คนเยอะมาก
สูตรเดิมครับ
โอ้โห
สุดเดิม ดึงขนออกไป
แต่อันนี้เหม็นเจอทีไม่ได้ทาน โรออนจะหมดผมเพิ่งสั่ง
ไม่ผมเป็นบัตรพอดีไม่ได้กินเลย
ที่เขารู้จักหรือเปล่า
โอ้พอไหมคะพี่วาดูดีมากอันนี้พอไหมคะ ได้ค่ะ
ตามเล็บไหมครับ
ตามเล็บ
ตามเล็บเลยไม่ได้ทาเนี่ย
คนละเล็บ
มุกหนึ่งเดี๋ยวล่าง
เดือน3กันข้างหน้าและเอวเคว่าพร้อมแล้วเริ่มแล้วพวกคุณวิ่งเลย
เปิดไมค์กันด้วยนะครับ
โอเค วันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวกลับบ้านนี่ถ่ายคลิปกันเสร็จหมดแล้วนี่
สวัสดีค่ะพี่ชา
โอ้โห
ถ่ายคลิปสนุกมากๆนะคะทุกคนอยู่ตั้งแต่เช้าจนมืดเลยนะ
ใช่
สนุกมากวันนี้พี่เนยก็กำลังมาพร้อมกับอาหารคลีนเพราะเดี๋ยวต้องเตรียมตัวชกแล้วเร็วๆนี้นะคะ
สุดยอด
พี่ชาถ่าย vlog ลง TikTok แบบ vlog 1วันทำอะไรบ้าง
หล่อเกิน
เฮ้ยเขาหล่ออยู่แล้วคนนี้ดูผม
เจอกันพรุ่งนี้
เจอกันพรุ่งนี้อีก
ผมทุกวัน
โอเค ไปวันนี้ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ติดตามไป
ขอบคุณมากเลยนะคะกดติดตามพี่ชาร์ปกันเยอะๆนะคะทุกคน
บ๊ายบาย